และตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงรถของคุณหญิงสุดารัตน์และเกยุราพันธ์นะคะแล้วก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคุณหญิงรถคุณหญิงมาทำอะไรที่นี่ ปรากฏว่าข้างบน เป็นเรือค่ะเป็นเรือติดเครื่องนะคะเป็นเรือยางติดเครื่องจำนวน2 ถึง 3นั่งได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ จากพี่น้องภายในสหรัฐอเมริกานะคะมาบริจาคโดยผ่านคุณหญิงให้ช่วยนำส่งพวกเราอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เรือสักกี่ลำ
เอานี้ลงยาวแบบนี้อีกไหมมอบก่อน ค่ะ
เราจะมีการ test เรือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ให้สื่อลงไปให้หมดเลยครับ
เป็น คนไทยในสหรัฐอเมริกานะคะ มอบผ่านมาทางคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะ ก็เอามาช่วย
กี่ลำคะคนไทย
ตอนนี้วันนี้ที่ได้8ลำค่ะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเดี๋ยวคุณหญิงจะบอกดีกว่านะพี่คะน้องเขาอยากทราบรายละเอียดของเรือว่าเป็นมายังไงบอกหน่อยได้ไหมคะ
คืองี้ฮะคือทางเราเนี่ยนะเราก็ทราบว่าประสบการณ์ส่วนใหญ่ ที่ คนส่วนใหญ่ที่มีประสบปัญหาก็คือเรื่องการเดินทางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันท่วมมานานแล้วแล้วก็คนไทยในอเมริกาแล้วก็มีสถานีTATV นะฮะคุณสัญชัยกุรานนท์ก็ออกรายการโทรทัศน์ที่ในอเมริกา ก็ขอร่วมบริจาคเราก็ได้รับการอนุเคราะห์จากทาง คนไทยที่อยู่ประเทศในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะที่ลอสแอนเจลิสนะฮะแล้วคนลาว ขณะเดียวกันก็ เราได้รับความอนุเคราะห์จากทาง มูลนิธิ5 ธันวานะฮะในการประสานงานให้เรา ได้ส่งเรือโดยส่งเรือมาโดยการบินไทยไม่คิดค่าระวางในการส่งทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ทางมีการทางปตท. ซึ่งก็คงจะ อนุเคราะห์เกี่ยวกับทางด้าน น้ำมันนะครับ แล้วก็มีบริษัทเคิร์สซึ่งอยู่ในเกี่ยวกับ telecom ที่นี่นะฮะก็ support ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เรือทั้งหมดที่เรามามอบเนี่ย8 ลำเนี่ยนะฮะ เราก็ขออนุเคราะห์ทาง ท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะฮะเพื่อที่จะเป็นผู้นำไปประสานในการเอาไปวิ่งให้รับประชาชนนะครับ
เรามาลุ้นกันดีไหมคะว่า เรือเราจะสำเร็จไหมตอนนี้ค่ะตอนนี้เรืออยู่ตรงนั้นค่ะ
ผมมีสตาร์ทมือไหมอ่ะพี่
ดึงมันล่มๆหน่อยไหม
ไม่ได้แล้วพี่
ไปถ่ายดิฉันกับแฟนดิฉันหน่อยสิไปถ่าย ตอนนี้เรือก็สตาร์ทติดแล้วนะคะ เราไปตามดูสมรรถภาพของเรือกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ไม่รู้จะปีนลังกาได้ ตีลังกาได้
ขอแรกใจดูหน่อยค่ะ ขอแรกหน่อยขอแรกหน่อย